สิ้นหวังหมดกำลังใจให้คิดใหม่แบบนี้นะคะหนึ่งเลยคิดเลยค่ะว่าเรายังโชคดีมากที่เรายังมีลมหายใจอยู่ อย่างน้อยชีวิตของเรามันยังดำเนินการไป หากเราเติมพลังด้านบวกไป เราอาจจะไปต่อด้านดีได้ก็ได้ สิ่งที่สองค่ะที่เราต้องบอกตัวเองบอกซ้ำๆบ่อยๆตลอดเวลาเลย ทุกครั้งที่เราจะลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่าง บอกเลยค่ะว่าสู้อีกนิดเดียว วันหนึ่งจะเป็นวันของเรา สู้อีกนิดเดียว วันหนึ่งจะเป็นวันของเรา สิ่งที่สามค่ะ ลุกขึ้นมานะกอดตัวเอง ส่งพลังให้กับตัวเอง มองกระจก มองหน้าตัวเอง และเชื่อมั่นว่า เราเองสามารถเป็นได้ เราเองสามารถทำได้ อย่ามองหน้าตัวเองเราร้องไห้ รู้สึกท้อใจหรือด่าว่าตัวเองนะคะ เพราะเรายิ่งจะหมดพลังแล้วก็ท้อแท้ลงไปใหญ่ ครูเชื่อว่าพลังกายพลังใจของเราสามารถนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าได้เสมอ ใครอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะ ก็ลองไปหาคลิปมหากาพย์ ยี่สิบเอ็ด วันของครูสิตาดูนะคะ ดูแล้วทำชีวิตคุณจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ